ห้ามพลาดเลยครับวันนี้ full review พาชม KAMO Soccer Shop สาขา Fukuoka วันนี้พามาชมร้าน KAMO Soccer Shop นะครับที่ Fukuoka นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า Kamo Shop เนี่ยเราเคยพาไปชมกันที่ฮอกไกโดแล้วนะครับแล้วก็มาดูว่า Kamo Shop ที่ Fukuoka เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับนี่อันนี้คือด้านหน้าร้านจะเป็นแบบนี้นะครับ รองเท้านี่รองเท้ามาดูตัวรองเท้าก่อนเขาจะมีรองเท้าอ่าพวกลายเซ็น signature ของริวอโดนะครับที่เซ็นมาให้กับทางร้านนะครับ นี่ก็จะมีโชว์ ร้านตกแต่งสวยครับในสไตล์ของญี่ปุ่นเลยนะครับนี่ตัวนี้ก็จะมีตัวนี้โชว์นี่ แบบนี้นะครับ มี story นะครับรองเท้า shop ก็ไม่ใหญ่มากนะครับด้านหน้าจะมีตู้กดของที่ระลึกนะครับสามารถเป็นตู้หยอดเหรียญในพวกนี้ได้นะครับอันนี้ของที่ระลึกจะเป็นแบบนี้ก็สามารถเป็นตู้อัตโนมัตินะครับด้านในก็จะมีเกือบทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวไปดูเสื้อบอลกันนิดนึงนะครับ มีทั้งเสื้อของทีมฟุตบอลต่างประเทศแล้วก็ทีมฟุตบอลในญี่ปุ่นนะครับก็จะแบ่งโซนเลยครับเป็นโซนอ่ะโซนญี่ปุ่นจะอยู่โซนนู้น เสื้อญี่ปุ่นรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นโซนนี้หมดเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นโซน Adidas นี่ Adidas นี่ครับพวกเสื้อญี่ปุ่นต่างๆ สโมสรในญี่ปุ่นนะครับจะเป็น Nike Adidas New Balance อะไรต่างๆนะครับจะมีในนี้ทั้งหมดนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ นี่ต่อไปอ่ะมามาถึงโซนที่เรารอละอ่ะโซนนี้จะเป็นมุมของ Adidas ฟุตบอลนะครับณตอนนี้นะครับก็จะมีพวกอ่า เอฟ ห้าสิบ นะครับสีใหม่ๆสีล่าสุดยังไม่มีนะครับ แอบผิดหวังนิดนึงเวลาเวลามาญี่ปุ่นก็คือคู่ที่เล็งๆไว้อะไม่ค่อยมีเลยตัวคลาสสิกตัวนึงตัวนี้นะครับ อืม มานี้แล้วก็ต่อไปเป็นมุมของ Nike ผมมองว่าคล้ายๆกับอาริบ้านเรานะครับใครที่เดินอาริเนี่ยผมว่าของมีให้เลือกเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับอ่ะ Nike ก็จะมีรุ่นทั่วไปนะครับไม่ได้มีพิเศษอะไรมากมายต่อมาเป็นมุมของ Puma อ่าดูราคา Puma King ก็ตัวนี้ สองหมื่นสามพัน นะครับ ประมาณนี้ สองหมื่นสามพัน เยนนะนี่ตัวนี้แล้วก็จะมีตัวเซลล์นะครับเซลล์เหลือ หมื่นแปดพัน อีกมุมหนึ่งต่อมาก็คือเป็น Asics นะครับ Asics นี่ตัวนี้ น่าลองมากเลยตัวนี้ครับ Asics ต้องลองตัวนี้นะครับ ดี เอส Lite นี่ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วย มุมของ Asics ก็จะมีประมาณนี้นะครับ Asics มีไม่เยอะส่วน Mizuno เนี่ยราคาประมาณอ่ะ อยู่ที่สตาร์ทอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน เยน สองหมื่นสองพัน เยนอะไรประมาณนี้นะครับมีทุกรุ่นครับไม่ว่าจะเป็น อ่าตัวนี้นะครับตัว Beta อ่ะ Neo Beta ก็มีนี่นะครับ Neo Beta มีทั้งสีดำและสีขาวนะครับ อ่าตัว Mo ทู มีลิ้นไม่มีลิ้นสีดำสีขาวมีทั้งหมดนะครับราคาก็อยู่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆ สองหมื่น เยนต้นๆนะครับนี่ตัวนี้ก็สวยนะครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ รองเท้าญี่ปุ่นบอกก็คือถ้ารุ่นไหน เท้ากว้างเขาจะบอกมาเลยครับว่ารุ่นนี้มีมีติดแท็กป้ายบอกนะครับ ตัวนี้ Y เป็น สาม อี นะครับ กว้าง สาม อี ตัวนี้ กว้างเป็น สี่ อี อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรองเท้าแบบรุ่น Y อ่ะอย่างอย่างตัวนี้เขาจะบอกเลยว่ารองเท้าเป็น Y model นะครับเนี่ย แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเขาจะบอกชัดเจนครับ เอาไว้สำหรับคนที่ ชอบมีคำถามเยอะๆครับว่าแบบเท้าบานใส่รุ่นไหนดีนะครับ คุณดูป้ายแบบนี้ได้เลย คุณก็จะสามารถสั่งซื้อได้ง่ายนะครับนี่ สาม อี สอง อี อะไรก็ว่าไป แล้วก็ อย่างเช่นตัวนี้ New Balance คู่นี้เขาจะบอกเลยนะครับว่าเป็นปุ่ม เอช จี แล้วก็ความกว้างหน้าเท้าเนี่ยคือ สอง อี นะครับ ดูกันต่อที่ Mizuno ตัวไหนถูกๆเหรอครับ Mizuno ตัวไหนถูกๆก็จะเป็น อ่าเมื่อกี้ผมเห็นตัว Monarcida อ่าตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับ แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เยน นี่ แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เยน นี่ครับ ก็มีตัวนี้ที่เล็งก็คือยี่ห้อนี้ ยาสุดะ นี่ตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์ใหม่ของญี่ปุ่น ซึ่งคนญี่ปุ่นก็ค่อนข้างนิยมนะครับ รูปลักษณ์ของเขาก็คือจะมีความคลาสสิกตัวนี้เป็นหนังจิงโจ้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นหนังจิงโจ้ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือแบรนด์รองเท้าไม่ค่อยทำหนังจิงโจ้แท้ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหนัง สังเคราะห์ที่ทำเหมือนหนังแท้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่เสียดายนิดนึงว่าตัวเนี้ยเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นก็จริงแต่ว่า เอ่อ made in เป็นเมียนมานะครับ ตรงนี้น่าเสียดาย เขาจะมี สอง เกรดนะครับ ถ้าเกิดตัวท็อปเนี่ยจะ สองหมื่นสองพัน เยน ก็คือเป็นจิงโจ้ทั้งตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวรองเนี่ยจะ หนึ่งหมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย เยน จะเป็นหนังจิงโจ้ครึ่งหน้า แล้วก็ด้านหลังจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ อ่ะอีกตัวนึงก็คือ Umbro ตัวนี้ก็ดูน่าสนใจครับ นี่ สวยไปอีกแบบ ร้อยปุ่มครับ เป็น Turf Turf จะเป็นส่วนใหญ่มีเยอะมาก แล้ว Turf ก็ราคาค่อนข้างดีครับนี่ เป็น original ของ Kamo นะครับตัวนี้ น่าจะเป็นตัวแนะนำนี่จะเป็นเป็นตัว Turf ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ ที่มีเยอะมีตัว Turf เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากราคาตั้งแต่ แปดพัน ถึงประมาณ หมื่นห้าพัน เยนนะครับ มีให้เลือกเยอะมาก สวยๆเยอะ ที่เยอะอีกอย่างหนึ่งคือเป็นโซนโซนเด็กนะครับ นี่โซนเด็กก็จะมีให้เลือกเยอะมากประมาณนี้ แต่อย่างหนึ่งเลยก็คืออ่าผมมาซื้อทุกครั้งเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีตัวที่ค่อนข้าง limited ตอนแรกหวังว่ามาญี่ปุ่นจะมาเจอตัวที่ limited หายากหรือว่าแบบที่เราอยากได้อะไรเงี้ย ส่วนมากจะไม่ค่อยมีแต่แต่เรื่องราคานะตอนนี้ครับด้วยด้วยความที่เงินเยนถูกเนี่ยก็จะได้สินค้าที่ราคาถูกนะครับ ที่ผมซื้อไปจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นรองตัวนี้พนักงานเขา recommend มากว่าใช้ดีนะครับเนี่ยตัวนี้จะทำมาจาก คาร์บอนไฟเบอร์ นะครับก็ ซื้อไปลอง test เดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมกันนะครับอ่าพวก พวกเชือกต่างๆก็มีนะครับนี่ ชุดทำความสะอาด พนักงานแนะนำจะเป็นชุดทำความสะอาดของ Mizuno นะครับ Mizuno เขาจะมีแบรนด์ทำความสะอาดที่ชื่อว่าอ่า Zero Plus ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้คือตัวนิยมของคนเล่นรองเท้าที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ อ่ะต่อมากาว กาวผมซื้อไปครับนี่ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะ recommend เป็นตัวนี้นะครับตัว Asics กับ Mizuno แต่ไม่ใช่ครับนี่เขาแนะนำเป็นตัวนี้ กาวรองเท้านะครับใช้ได้ทั้ง sneaker แล้วก็รองเท้าฟุตบอลนะครับตัวนี้ใช้ดีมากนะครับ อ่ะ กลับมาเรื่องนี้นิดนึงก็คืออ่าดูชุดทำความสะอาดก่อนนะครับถ้าเกิดใครจะมาซื้อนะก็ให้ซื้อชุดทำความสะอาดไปนะครับเลือกเอาว่าเราจะใช้ทำความสะอาดสีดำหรือ lemongrass นะครับตัวนี้ตัว cleaner ตัวนี้เป็น conditioner นะครับตัวนี้เป็น conditioning oil เป็น oil นะครับเป็นตัว oil ใช้กับหนังนะครับ ก็จะมีพวกถุงเท้าครับถุงเท้าที่ผมเห็นเนี่ย ก็มีเกือบครบทุกแบรนด์นะครับส่วนแบรนด์ถ้าเกิดเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นผมซื้อตัวนี้มาลอง Tabio นะครับ Tabio เนี่ยค่อนข้างดูมีหลากหลายเลยทั้งถุงเท้ากันลื่นแบบที่เป็นแยกนิ้วแบบนี้นะครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนี่ยแล้วก็แอบอันนี้ก็ก็เท่ดีนะครับสำหรับน่าจะเป็นกัปตันทีมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แบบไม่แยกนิ้วก็มีครับ โดย Tabio เนี่ยจะ เนี่ยแถบกันลื่นเขาจะค่อนข้างมีคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะนะครับผมลอง ซื้อตัดข้อไปดูอยากรู้ว่าแตกต่างกับแบรนด์ที่ไทยไหมนะครับเดี๋ยวจะลอง test ให้ดู เดี๋ยวจะพาไปชม มุมพวก ของฝากญี่ปุ่นนะครับมุมนี้ก็เขาก็น่ารักนะครับเนี่ย จะมีของฝากญี่ปุ่นเอ่อเป็นทีมชาติของเขาจะเน้นขายเป็นทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเหมือนเขาจะเป็น partner กันนะครับระหว่าง Kamo กับ Kamo Soccer Shop กับทางแบรนด์ ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับก็จะมีของฝาก ญี่ปุ่นของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเนี่ยน่ารักดีหลายๆอย่างเลยนะครับ อืมมีหลายอย่าง ที่ชอบจะเป็นนี่รถซามูไรบลูนี่รถซามูไรบลูตัวนี้ เท่ดีนะครับ แจพวกนี้นะครับน่ารักดีมีนี่ เยอะครับก็ใครที่มานะครับสามารถมาช็อปได้ราคาช่วงนี้ราคา เงินเยนไม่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 แพงมากนะครับซื้อของได้ในราคาที่ถูกนะครับอ่ะมุมนี้อีกสักมุมหนึ่งมุมนี้จะเป็นมุมอ่าของ goalkeeper นะครับมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ อ่าถุงมือนะครับเป็นพวกถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นพวกอ่าเพิ่มความเหนียวให้กับถุงมือนะครับแล้วก็มีถุงมือให้เลือกเยอะแยะมากมายหลายแบรนด์เลยนะครับ นี่มีเพียบ แล้วก็อ่ะ มีของเท่ๆสำหรับคนรักฟุตบอลเยอะเหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นพรม พรมรองเท้าต่างๆ ลูกฟุตบอลมีให้เลือกเพียบเลยครับ ลูกฟุตบอลนิดนึง อ่า ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนิยมเป็นยี่ห้อนี้กันนะครับ มิ มิคาสะตัวนี้นะครับ จะเป็นที่นิยมมากๆนะครับ มุมนี้ครับ เป็นมุมของลูกบอล โมเทนที่ค่อนข้างดู คลาสสิก ดูมีคลาสนิดนึงนะครับ เป็นโมเทน นี่นะครับ ก็จะเป็นนี่ใครชอบแบบสายอุปกรณ์นะครับ ตัวยกยกเซตน้ำอะไรอย่างงี้ก็มีนะ นี่ยกเซตให้นักบอลอะไรอย่างงี้ครับ นี่ <laughs> อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของคาโม่เวลาซื้อรองเท้านะครับ เขาจะมีพวกถุงใส่รองเท้าแบบนี้ให้นะครับ คาโม่นี่ มีหลายถุงหลายแบบ อ่า สองพันสองร้อย เยนนะครับ นี่ แบบต่างๆก็จะตามนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ใครซื้อรองเท้าที่คาโม่เนี่ยก็อย่าลืมซื้อไปด้วยนะ อีกจุดหนึ่งที่น่ารักเลยตรงนี้ อ่า มีการนักฟุตบอล แล้วก็นี้ โกแคนดี้เป็นลูกอมครับ ลูกอมของทีมชาติญี่ปุ่นนี่ผมบอก แต่ที่ผมบอกว่า มันค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับ มีพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างๆ พวก อ่า รักษากล้ามเนื้อ พวกนี้ก็มีให้ครบนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ซื้อไปลองใช้นะครับว่าตัวไหนดี ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ KAMO Soccer Shop นะครับ สาขา Fukuoka นะครับ ชั้น เจ็ด ห้างพาโก้ ก็ใครมาก็ แวะได้นะครับ ทุกครั้งที่มาญี่ปุ่นเนี่ยสำหรับคนรักฟุตบอลก็จะต้องแวะร้านนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีร้านไหนอื่นๆที่แนะนำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ